เอ่อการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นแปลงของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น โดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ ซึ่งศูนย์วิจัยข้าวชุมแพจะผลิตเมล็ดพันธุ์หลักนะคะ เพื่อส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศ เพื่อจะ นำไปขยายต่อให้กับสมาชิกแปลงนำไปขยายต่อเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ดีนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการสาธิตเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกขหกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตดูนี่เป็นเครื่องหยอด ซึ่งใช้รถไถนาเดินตามนะคะ เครื่องหยอดจะเป็นแบบสี่แถว อันนี้นะคะ แล้วนี่นะคะ จะเป็นข้าวจากศูนย์วิจัยข้าวชุมแพเป็นเมล็ดพันธุ์หลักข้าวเหนียวกขหกนะคะ นี่นะคะจะเป็นขั้นตอนเทเมล็ดพันธุ์ข้าวลงในกล่องแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียว ช่องที่เราไว้ดูเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เป็นกระจกใส เราจะมอง มองเห็นได้นี่นี่อย่างช่องนี้ เราจะมองเห็นได้ชัดเจนว่าข้าวเกือบจะหมดหรือยังเราต้องเติมตอนไหน เขาจะเป็นกระจกใสให้เราดูได้ อันนี้กำลังเช็คความเรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยของ เครื่องจักรอุปกรณ์นะคะ ว่าทำงานได้ สมบูรณ์หรือเปล่า นี่เป็นการเทอีกข้างหนึ่งนะคะ เช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาเทเมล็ดพันธุ์กัน เพื่อเตรียมที่จะลงนากัน อันนี้ที่เป็นที่นาที่ปรับไว้แล้วนะคะ ซึ่งมีการไถ แล้วก็ปั่น ปั่นพรวนดินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เทเพิ่มนะคะ กดปิดให้หน่อย นี่นะคะ ไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวตัวรอบนอกตัวเนี้ย เราจะ พอแปลงเสร็จรอบนอกเราจะมาเก็บอีกทีนะคะ ทั้งสี่ทั้งสี่ด้านเลย แถวที่สาม จะตรงกันไหมนะ อันนี้เป็นการทำนา เป็นการหยอดข้าวแห้งครั้งแรกของพวกเรานะคะ ลองดูกันว่าผลผลิตจะออกมายังไง วันนี้เป็นวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเริ่มหยอดข้าว พอข้าวงอก ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ
ครับนี่ก็นักวิชาการเกษตรนะครับ จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น ก็มาช่วย ในการหยอดเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็แปลงนี้ก็ทำเมล็ดพันธุ์ศูนย์ส่งให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์นะครับ วันนี้นักวิชาการเกษตรก็มากัน เยอะนะครับ อยู่กันเต็มเลย อยู่ที่ร่มก็มี ฝั่งโน้นไกลๆนะครับ
ลองดูดิ หลายๆแรง เดี๋ยวไม่แน่พี่อาจจะแทกจอบอ่ะ ทำจอบ
ครับ
เป็นแถวอ่ะ
อ๋อได้พี่หยอดใช่ไหมครับ
แล้วเราก็โรยเอา เอาไหม
ได้ครับได้ครับ ได้ทีเดียวเลยพี่
อัดวิดีโอแล้วเปล่าคะ
นี่นี่กัปตันรถไถวันนี้ครับ
อยากพี่
กัปตัน แต่อันนี้กัปตันทุก
อยาก
ตันรถไถ นี่ก็เป็นสภาพนา ที่หยอดเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จสิ้นการหยอดเมล็ดพันธุ์ รอ ฝนลง ฝนลงเมล็ดพันธุ์ที่เราหยอดไว้ก็จะ แตกหน่อขึ้นมานะครับ ก็ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ความรู้สิ่งไหนที่ ขาดตกบกพร่องหรือผิดแปลกไปหรือไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ หรือความเป็นจริงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ปีนี้ก็หวังว่าฝนฟ้าจะตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ มีน้ำกินน้ำใช้ในการทำเกษตรกรรมไปตลอดทั้งปีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ทำนาก็ปีนี้ก็ขอให้เก็บเกี่ยวผลผลิต ได้กำไรเยอะๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ